สวัสดีครับ พบกับรายการทีมาสเตอร์รีวิวนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโซฮาร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบปัญหาที่ทุกคนข้องใจกันนะครับ คือการเอาไฟล์ WinRAR ใส่ใน plugin นะครับ ขั้นแรกเปิด plugin ของเรามาก่อนนะครับ จากนั้นจับลากเลยครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เล่น Minecraft ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมโซฮาร์ดขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีปัญหาก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมโซฮาร์ดจะมาตอบให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ